กราบสบายดีและสวัสดีเน้องพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ามื้อนี้บ่เตียงก็มาแวะเยี่ยมยามทำข่าวอ่าเบิ่งทางครอบครัวของยายพันธุ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับหลานของเรา อ่าตั้งแต่ชื่อที่ชื่อทางให้ก็บ่ได้ อ่าเจอเราอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีเวลานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาก็เลยแวะมาหาเราตอนค่อยค่ำลงแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ซับปะแป๊บปะแป๊บอยู่พี่น้องเอ้ยเออสงสัยอันน่ะ เอ่อควัดถ่านบ่หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนค่อยค่ำลงแลงมื้อนี้ก็ได้โอ้ ไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย อุ้ย ปาโธ่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อยายเด้อ โอ้ยสบายดีปักล่ะ พากันเฮ็ดหยังหำน่ะ อืมแปลงน่ะสิเผาไหม้บ่บัดนี้
โดย
โอ้
นี่นะ
ลงใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพื้นหากระตัดมานี่เนาะ
โดยเฮาก็ตัด
อืมไม้อีสังยายนี่
ไม้ มีไม้มักม่วงแหน่ไม้ตั้งหลายอย่างอยู่ปนกันเนี่ย
อืมกกม่วงก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
แก แกว่านี่ก็มื้อนี้
อื ม โดย พี่น้องเอ้ย ปาโต เป็นได้ใดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่คือเก่าหั่นน่ะย่าเอ
<laughs> คือเก่าคือเดิม้
ยโดย
เอ่อใช้ที่ทางใหม่เฮา เป็นได้ใดล่ะ มีเครื่องปลูกของพังอยู่บ่
เออมีแหน่ก็บ่หลายปานใดมีต้นมะพร้าวแหน่ต้นบักยมกกกล้วยแล้วก็ปลูกอันบักสะหลอกสะลี่แหน่
เฮาเร็ว อื มอ่าน อื
หลายอย่างอยู่
ม คัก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 ไปสนะไปเบิ่งดู
ไปสิ
พี่น้องเอ้ยไปบักละไปไปเบิ่งไป เอ่อเบิ่งที่เบิ่งทางใหม่ดูไปตัวใช้ผู้เฒ่าไปใช้ผู้เฒ่า
อยู่ลุ่มพู้นเฮ็ดรั้ว้แล้ววังกี้นี่
โอ หัวเทิงนี่ ห่านแฮงคักแล้วจ้ะไปไปเบิ่งไป
โดย ไปนำกันบ่
พี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหัวแล้วแล้วว่าซั่นเอาไปไป
ก็จะเฮิงเลยแบบตามไม้อยากงัว
อุ๊บ เอ้ยโอ้ย อืม โอ้โต อาจสิเป็นมืดหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแรงมื้อนี้ก็ได้ ไปเบิ่งที่ใหม่แล้ว โอ้โธ่ โอ้ อ้อมหัวไปเรียบร้อยบัดนี้ป๊าดโต เราเฮ็ดพี่น้องเนาะ คักอีหลีนี่ ป๊าโธ่ โอ้ เรียบร้อยแปลนเอิดเติดบัดนี้ อ่า ใช้บักหลาวมีประตูบ่ โอ้เฮ็ดเฮ็ดยี่ห้อนั่นเลยบ่ ป๊าโธ่
รอดเขาได้บางกี้นี่
อืม ยี่ห้อรอดไผรอดมันโลดเนาะ
โดย
โอ
มันบ่มีกระตู้
อ่าๆๆบ่เป็นหยังดอกยาย
บ่เข้าบ่
บ่เข้าอยู่แต่ว่าเฮาก็ เฮาก็ ยี่ห้อรอดก็ได้อยู่นะ บ่ได้ยากดอกเฮาก็ได้เออ โอ้ดี เฮ็ดยี่ห้อมุดเลยพี่น้องเอ้ย
โดยที่หอมุดมาโลด้
โอ มา
กันง่วงกันแว่
มุดก็มุดซั่น
เด้
อืม
แล้วเราก็ปลูกแล้วซ้ำนั่นปลูกมันแน่
อื
มันต้น
ม มีอยู่บ่ในเนยมันหั่นน่ะ
ในอันไหน
ในปลูกในผังนี่ หรือว่า
ในบักสลีนี่ปลูกมันได้พ่วมพ้นนี่นี่นี่
โอ้
แล้วก็มันต้น
ในมักแตงมักเต้ายังบ่มีแม่นบ่
โดยยังบ่มีในบักแตง้
โอ ยพี่น้องเอ้ยแล้วจะมาถามเบิ่งเดี๋ยวสิซื้อมาให้นี่
โดยบ่มีในบักแตง
มักแตงในมักอื้อเนาะ
โดย
อืม
ในบักแตงในบักอื้อในบักบวบ
ได้มักชลีน่ะพอแล้วบ่
พ่อตีในบักสลี
อ๋อ แต่ว่าจะปลูกทั่วบ่แล้วมันบ่นี่ฮะ
บ่ปลูกแต่น้ำแถวพุ่น
อ๋ออัน
แถวนี้ยังบ่ทันได้ปลูก
อันนี้คือดินว่างเปล่านี่ฮะเนาะ
ว่างเปล่ายังบ่ทันมีหยังมาปลูกใส่
อื ม โอเค
มีเงินไปซื้อในมันยากเอ้ย
โอเคโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ในต้นมะพร้าว
สิซื้อมาให้
กับต้นมะยม
อืม มะพร้าวมาจะใช้จากกกมะพร้าวนะ
อันนั้นซื้อเอา
โอ้พี่น้องเอ้ยกกใหญ่เติบ อ่า นี่แหละ อ่า เสียเอาเบิดเลยนี่เนาะเป็นคักดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เดี๋ยว
ปะโต
เดี๋ยวสิตั้งตูตั้งมือเด้ว่าคัน
โดย อ่า
อยู่ดีมีแฮง
อ่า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  โอ้ได้การได้การ พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า เอาเบี้ยมักอื้อมักบวบมักแตงเนาะ
โดย
มาปลูกมาพังใช่นี่ปะโตซำสิกิน อ่า ยายอันน่ะลงมักชิลีแล้วจำนวนหนึ่งแมันบ่
แม่น
เออ ใช่พี่น้อง
คันคันแนวบ่มีมีแต่ในบักอื้อในบักบวบแล้วก็บักแตงยัง
อืม มักหมูเอาอยู่บ่ในมักหมู
มันมันเออบักโมก็เอาคันแนวมันมี เอาโดย
<laughs> มันบ่มีหรอกแต่มันมีอยู่ในตลาดพู้นแหล้วสิไปซื้อมาให้บ่ยากดอก
โดย เออก็ปลูกไปเบิ่งหั้นแหละเนาะ
<laughs> ลองเบิ่ง
โดย
อ่า มาเมื่อหน้าก็ลางเทื่อพอได้ปิดตำเนาะ
โดยก็พอได้ปิดตำแล้วคะแนนมันเป็นให้
อื ม โดยพี่น้องเอ้ย
โดย
ปาโธ่พากันลุกเนี่ยไผได้ช่วยกันเสียนี่
เออสองสามคนนี่แหละ
หึ นี่ ปาโธ่กับพ่อเฒ่าบ่
พ่อเฒ่าก็บ่สู้เฮ็ดปานใดดอกไป
อื ม
หากินเด้อันนั้นก็ดีประจำมื้อ
อืมอันนั้นก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลาวเนาะ
โดยแล้วก็ไปเวียกเลาพอได้กิน
อื ม โดย
อยู่เรือนก็เฮ็ด
<laughs> อ่ะใครอยู่ดอกสำพอช่วยเวียกช่วยงานได้แหละ เออ เออโตพี่น้องเอ้ยบัดอัน เสียออกเป็นแปลนแล้วก็กว้างอยู่เนาะยายเนาะ
โดยก็กว้างอยู่ได้ก็พอพออยู่อยู่
อื ม ธรรมดาธรรมดา
โดย
อ่า ถือว่าได้การอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่เบิ่งล่ะเสียมบ่มีบ่เขาคือเอามือลกเอาครับ
เอามือลกมันจังคัก
อืม อืมอืมอืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามงามดินงามอันนี้ เออปลูกนี่คักเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกดินโพนมันนั่นก็ป๊าโตปลูกหมักแตงหมัก
เออ
หมักอื้อนี่
จะว่าเฮ็ดที่ส่ำนี้ที่ย้านแบ้ย้านงัว
อ่า อื ม ไปเอามาแต่ใช้ยายอันนี้
อันนี้นะไม้มันตายผีตายหยังอยู่นั่นแถวหัวแถวสวนเขาไปขอ้เอา
หัวมันน่ะ โอ แล้วไปขอไปดึงมาใช่เนาะ
โดยดึงมาเอามาผ่าเอา
อ่าลวดนี่เด้อซะนี่ป๊า
ลวดนั่น พุ่นได้บ่อนเพิ่นไปเฮ็ดหัวให้เขาอยู่ทางเบิ่งว่าพู้น้
โอ
ขอเอา
อืมก็ฝั่งนั้นมันใครอยู่มีมีมีตะนาง
โดย
อ่าของเราบ่นั่นน่ะ
ของเฮานี่แหล้ว
อ
ของพ่อลุงเพิ่นไป
ืม
อ้อมหัวอยู่ทางเบิ่งว่า
อืมอืมอืม
แล้วมันเหลือแล้วขอเพิ่น
อื
ทางหัวหน้าหัวตาเพิ่นหั้นแหละ
ม
ขอเอาเพิ่นมายั่ง
อืมเฮ็ดบ่คักอีหลีแล้วก็พี่น้องอยู่บ้านน่ะ
โดย
แบ้รอดได้บ่ซั่นนี่ บ่ได้ดอกเนาะ
ได้หั้นแหล้วแบะ
ได้บ่
ได้
ป๊อ
ยังสิได้แถมใหม่อีก
จังเก่งอีหลีเด้อแบ้นี่เนาะ
เก่งทั้งแบะทั้งงัว
โอ้ โดยโดยโดย
จมอยู่อะวะ
อืม
จะซื้อที่ซื้อทางให้คือบ่เห็นมาเยี่ยมมายามวะ
บ่จมกินฮอดเฮานั่นบ่
ดูสิฮอดแล้ว
โอ้ยเฮาก็ หาก็ลงมาแต่เซโปนเมื่อวานนี่ยาย
บ่
อ่า
ไปเวียกหั้นแหล้วเนาะ
แม่นแม่นไป เอ่อมีคนขาดเลือดบริจาคเลือดให้เพิ่น
โอ
แทงเอาเลือดเฮานี่แหละมันถือกันกับของเฮาก็ได้
้ โอ้เอาเลือดให้ย่าให้อืม
แม่นแม่น <laughs> โทรถามข่าวเพิ่นอยู่มื้อว่าลงมาว่านนี่เพิ่นไข้ขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วว่าซั่น
โดย เนาะผู้ผู้เพิ่นมีบุญใช่ไหม
เออโดย
บริจาคเลือดไปอีก
<laughs>
โดยโดย
อืมก็เลยหาหากะลงมา
จมบ่ว่าโอ้ยอาญาสิถิ่มสิปาบ่น้อไหลที่ไหล้ทาง
โอ ย
<chuckles>
ทิ่มได้ใดเนาะพี่น้องเอ้ย เออบ่แม่นแนวสิทิ่มกัน เออคือมื้อนั้นก็ว่าเห็นน้องมุกดาวันเพิ่นโทรหาเฮาอยู่เพิ่นเข้ามาหาแล้วบ่
โดย
ผู้หญิง
โดย
อืมเพิ่นเอาปลากระป๋องมาให้พร้อมว่าซั่น
โดยก็จังว่าหัวขวนเรื่อง
อื ม
กินอันบ่าวเตียงหั้นแหละว่า <laughs> เพิ่นเอามาให้เด้อัน
<laughs> เออ
แก๊สหนึ่งเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วก็กับมีเงินนำแหน่
อื
เท่าไหร่แหละ
ม
หกเจ็ดแสนนี่บ่
โดย
หลงอืมนั่นแหละมาเพิ่นก็ว่าโอ้กินแต่อันไอ้เตียงเฮาเนาะเพิ่นว่าเออกินแต่เพิ่นนี่แหละคำแดงคำง่ายว่า
<laughs> อืม <laughs> เฮ็ดจั่งใดบ่มีแนวกินเนาะ
โดย
<laughs>
ก็ผู้ใดหั้นแหละแก่แรงแก่ง่าย
อืม โดยอ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเอ้าค่ำมาแล้วเพิ่นยังยุงหลายเนาะ
ยุ่งหลายหลายน่ะ
ยายเนาะ เอออ่าอันน่ะประตูก็เก็บกระดาษคือเก่าแล้วตอนนี้เนาะ
โดยเก็บคือ
กระดาษโลโลเท่าไหร่นะยายเพิ่นว่า
หกเจ็ดนี่บ่หกเจ็ดร้อยนี่แหละ
อืมหกเจ็ดร้อยกีบเพราะมันมีกล่องกระดาษอยู่ในเรือนเราแหละเราอ่ามื้อหน้าสิเอามาให้
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เออคันได้มามื้อหน้าก็ติดรถมาก็ได้
โดยโดยโดยอ่าสิเอา
ก็มีแต่หาเก็บแต่มันพวกเขามาถิ่มแล้วเพราะว่าอยู่ในตลาดโลกมันบ่ได้เก็บนำเพิ่นแล้วเพราะว่าเจ้าของหัวหน้าเพิ่นเก็บเอง
อื ม อืมๆๆๆ
เทื่อยามฝนตกเออเพิ่นถิ่มมันจั่งได้ไปเอา
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าตัวมีได้หยังกินแลงมื้อนี้
มื้อนี้บ่ต้มหน่อไม้สิจ้ำแจ่ว
ต้นไม้จ้ำแจ่วแจ่วอิหยัง
โดย แจ่วบักเผ็ด
แจ่วบักพริกนี่
โดยเฮ็ดสดๆนี่แหละ
โอ้มันก็ร้อนท้องวาบๆแหล้วเนาะ
ก็ร้อนอยู่ก็ได้ปลากระป๋องแล้วแถมน้ำ
อ่า บ่แถมปลากระป๋องพร้อม
แถมปลากระป๋องแล้วกินขาบแล้ว
<laughs>
เออ
เออถ้ากินข้าวกับลาบซี้นคือสิคักเนาะ
นี่นั่น คักอยู่แน่ย่าเอ้ยมันหักเฮ็ดจั่งใด้มันบ่มี
โอ มันยังบ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ยโยมันข้าวกินกับลาบซี้นนี่คักอยู่ใด
อืม โอ้ยคักหั้นแหละคันได้ลาบซี้นลาบไข่มันหักบ่ได้
ต้มหน่อไม้ อื
หักก็ไคแหน่ก็บ่ได้สู้หิวปานใดหน่อไม้หัวมันแหน่นำแถวป่านี่
ม อื ม
มื้อนี้ก็ไปหาก็จะว่าได้มามาต้มหั้นแหละย่า
พอได้อยู่ช่วงนี้เนาะ
โดยพอได้อยู่
โดยโดยโดย
พอได้กินอยู่
อ้าวพี่น้องเอ้ยอ่าก็มาอัปเดตเบิ่งโดนๆเหิงเติบแล้วใหญ่เนาะแต่ชื่อที่เนาะ
โดยโอ้ยหึงหั้นแหละ <laughs> แต่ซื้อที่พู้น
ผู้คนผู้เฮาไปบ่คือว่าบ่เหิงปานใดเด้ยาย
อ้าหึงหั้นแหละย่าเอ้ย
โอ้ย
หึงบ่หึงข้าวจนเบิดกิน
บ่เข้าเบิดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยอาๆๆ
หาทานเมื่อวานนี่ก็ไปซื้อเลยสิบโล
โดยโดย
โดย
อืมพอดี
หากินไปสิแหล้วย่าเอ้ย
คนผู้ไปเราไปพุ่นฮอบผู้ฮอบพี่เราคือว่าบ่เหิงปานใด
โอ้ยเหิงเหิงอีหลี
อื ม <laughs> ไปซะนะไปเมื่อบัดนี้ล่ะไป
เออ
ไปหำไป
เบาลี่เพิ่นก็มาอยู่ได้
อ่ามาอยู่บ่
โดย
โอ้
เพิ่นมาเยี่ยมอยู่
อ่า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 
ว่าถามหาทางไอ้เตียงอยู่ว่าซั่น
อืม
ถามว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาเยี่ยมบ่ว่าบ่บ่ได้ไปเฮิงแล้วว่าซั่น
อืม
อืมเพิ่นก็มีข้าวมีของกินมาฝากให้อยู่
โดย
ว่ายังใจบ่ขาดยังว่าย่าเอ้ย
โอ
มัน้โดดหัวบ่ก็หัวมาตรฐานแท้
เออมาตรฐานดีๆเนาะ
ๆโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
ไปโลดไป
อึ๊บ โอ้ย รอดเอา
ห้วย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 ข้าบ่
โอ้ ค่าค่า โอ้สายรอดพี่น้องเอ้ยพูด
เออสายโหลด
อ่า หัวแบบเบ้เข้าบ่ได้คนก็เข้าบ่จักได้ผู้ใดบัดนี้เนาะยายเนาะ
เขาบ่อยากไล่นะ
โอ้ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ตอนนี้มันบ่อยากเข้าปานใด มันบ่มีหยัง อ่า
มันมีแฟนเบิดอ่ะ
บัดปลูกก็นั่นพุ่น
เออเพิ่นปลูกเครื่องพุ่นแล้วเพิ่นเลี้ยนแล้ว
อ่า <laughs>
เลี้ยนเพิ่นก็ขึ้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแรง คือเก่ามื้อนี้
พ้อกันบ่ก็บ่จัน
มื้อนี้
แม่น
บ่จันเข้ามาบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้ยเนาะ
เขาโบกายกันออก คือสิวางทางนี่บ่หรือแม่นหยังนี่แหละ
ปาโธ่
โดยเพิ่นมาอยู่บางทีนี่
มาสร้างว่าแท้ เนาะ คือนัดกันมาใช่บัดมือมาก็ได้
อ๋อของแนวคนไปนำกันมานำกันแล้วหายเนาะ
เออ โดยบ่ได้นัดบ่ได้หมายกันได้ยาย
บ่
แม่น
แต่ก็มีข้าวเจ้าเด้มาฝากถุงหนึ่งกับมี
โดย
โดย
เรามานี่บ่มาเยี่ยมมายามนี่บ่
ไผ
บ่จันน่ะ
โดย
อืมเอานี่เอาบักหลาเอา
มาเยี่ยมมายาม
หลาเอ้ยมาเอานี่หาม
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นซื้อที่ซื้อทางหันให้หันแล้วผู้เพิ่น
เอ
ทางบ่จันหันแล้วเพิ่นให้มาเบิ่งที่ทางหัน
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม อ้าวหมักโม่
ซื้อให้แล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้เพิ่นว่า
อืม
เขาแฟนอยู่บ่เพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ว่าแฟนอยู่
อืม อึ๊บ เออนี่เข้าไปกิน อืม
เอ้ย
อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดเพลงแล้วบัดนี้ อ่าเพลงดังนะมัน เข้าบ่อยากได้ไปเลยติดลิขสิทธิ์ เอาเอาหามา เอาไปกินรถระเบ้าซื้อในทิมทางหั่น ไปสู้กันกิน
โอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆย่าเอ
โอ้
ย
ย อ้าว
หมูหน่วยช่วงสิแซ่บ
อื ม อ้าเจ้าไปสู้กิน
โดย
โอเคเอาขนม
ใครแน่ใครแน่นอนย่าบ่ถิ่มภูขาเนาะโอ้ย
โดยไปจีทิมบ่อยู่เว้ย
คือว่าโอ้ยอันเนี้ย
อันนี้ บ่ทิมบ่ทิมบ่ทิม
อันเนี้ยถิ่มแล้วนี่
ลาบซีนนะยาย
โดยโอ้ย
โอ
ขอบ้ใจหลาย
กินกับต้มหน่อไม้
โดย
อ่า
โอ้ยขอบอก ใจหลายย่าเอ้ย
โดย
อิ่มไปแล้วเด้
อ่า นั่นแหละกับข้าวสอบหนึ่งขนมมาให้บักหลาหน่อย
โดย
อ่า ไผสิป้าสิถิ่มจักเทื่อเว้าก็ได้โอ
โอ้ยจักแหล้วเนาะก็บ่ว่าติว่าโอ้ยแพงกันมาตั้งเท่าใด
้ย อืม อืม
เป็นปีสองปีสิมาถิ่มผู้ขาตอนนี้บ่น้อว่าผู้ขา
โดย <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าโตมีแต่ข้าวแลงทันได้กินซ้ำมื้อนี้เนาะ
ยังแหล้วย่าเอ้ยต้มหน่อไม้
อื มอ่าๆๆๆนี่แหละก็เอา
ได้ได้อาหารเสริมนี่แหละ
สู่กันกิน อาหารเสริมบ่นี่
โดย
ป้าโต อ่า
ก็พอมีแรงญ้อนเว้าเตียงหั้นแหละยังว่ามีแรงแหล้วอัน
<laughs>
ลูกมุกละวันมาก็แก๊สหนึ่ง
แม่น
ก็ ยังมา ตื้อไว้อยู่
<laughs> อ่า
ยังอยู่หม้องสี่ห้าสิบ
พอพอ พอแบบมันอึดมันหิวมาก็
โดยโดยยามมันบ่มีก็
จวดเนาะ อืม
ผู้
ยำก็ได้เด้อยาย ยำยำแล้วก็อันอันกินกับหน่อไม้ต้มก็คัก
โดย เออลางเทื่อก็เออมีสิงไคซังก็มาซอยใส่
อ่าแม่นๆคักอยู่คักอยู่
อัน พ่อลุงนั่น เลาบ่สนนำอิสังดอกอันนั้นมาเลาก็แกะปึกออกโลดโอ้เลาก็ใส่เลยโลดป๋องห้นึ่งเลากินเบิดผู้เดียวเลา
ใส่เลยเนาะโอ เจ้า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 
ใครแต่ว่ามีเบาเตียงยังว่าคันซั้นเลาก็ซื้อกินเสื่องลูกเสื่องหลานแต่ว่า
อา <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้เลาบ่ได้เสื่องใดเดี๋ยวนี้คงมีเบาเตียงนั่งอยู่เรือนเด้
โดย โดยโดย ไปซั่นน่ะเรากลับป่าก่อนบัดนี้เพิ่นเปิดเพลงดังเลยพี่น้องเอ้ยย้านมันเข้าแทรกเข้าคลิปเนาะ
สาธุบุญคุณโดย โดยอาขอบอกขอบใจหลายๆเด้อมาเยี่ยมมายามอยู่ดีมีแรงเด้อย่าเอ
โดย โดย้
ยเจ้าหังมีดีไลเมื่อหน้าเมื่อในหังกว่านี้มีกว่านี้อีกสาธุบุญคุณสาธุ
โดย สาธุโดยโดย
โดย
อ่าไปก่อนเด้อพวกหลานเด้อบัดนี้เด้ออ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดเพลง
อืม
ไปเก็บไว้หามเอ้ยบัดนี้เก็บมาสู่กันกินบัดนี้ไปไป <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิมาจบคลิปในรถเพอเพิ่นเปิดเพลงเนาะ อ่ามันเข้าบ่ได้เพลงอ่ามีลิขสิทธิ์ก็อ่าเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าก็ต้องอ่าขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามถามข่าวเบิ่งทางอ่าครอบครัวเฮือนชานของยายพันธุ์เนาะ แล้วก็น้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยก็เริ่มปลูกเริ่มพังแล้วแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ อ่าคอยไปตามลำดับลำดับพี่น้องเอ้ยอ่า ได้ที่ได้ทางต่อไปก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็ช่วยเฮือนช่วยชานลาวก็บ่เตียงก็สิดำเนินการให้ถ้าบ่มีก็ได้อยู่นี่ไปก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังไคกว่าเก่าแล้วมีที่มีทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง